เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ CHINN cplay คนเดิมนะครับ ในเกม Dead by Daylight ตัวเปล่า The Series นะครับ วันนี้ก็ใช้เล่นคุณลุงบิวเหมือนเดิมนะครับ อ่า หลังจากที่ คราวที่แล้วเนี่ยเราไม่รอดใช่ไหมล่ะ เออ มาแก้แก้ตัวนะครับ แก้ตรงแก้ตัว ให้มันรู้ซะบ้างนะครับ อ่าฮะ ก็นี่เป็นด่าน Asylum นะครับ โรงพยาบาลนั่นเอง หาเครื่องครับ หาเครื่องปั่นไฟก่อนนะ เฮ้ย คอเด็ด อยู่ป่ะเนี่ย หลับ หลับชัวร์นะครับ เปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ไปหลับแน่นอนคนนี้ เอามาแล้ว มาแล้ว ตรงนี้มันมีเครื่องไม่ใช่เหรอ อ่า ก็ตัวเปล่า The Series ก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับ เข้ามาเล่นคนเดียวแล้วก็ไม่ใส่ perk นะครับ ไม่ใส่ Offering ไม่ใส่ item เข้ามานะ เผื่อใครยังไม่เคยดู part เก่าๆนะครับ ก็ไปตามดูได้นะ ทุกคน เฮ้ย เจอแล้ว คนแรกเลยเหรอเนี่ย เอ้ย คนแรกเลยเหรอเนี่ย คนแรกเลยเหรอเนี่ย อุ้ย อุ้ย เกือบ ไหนจ๊ะ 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 เฮ้ย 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 พลาด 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 พลาดนะจ๊ะ วิ่งยาวมา เข้าปะ เข้าโรงพยาบาลก่อน เข้าโรงพยาบาลก่อน ป่วยนะครับ ตอนนี้ เจ็บป่วยอยู่ เจ็บป่วยยังไงให้เข้าโรงพยาบาล เจ็บป่วยยังไงเข้าโรงพยาบาล ก้าวตามว่ะ ก้าวตามว่ะ ตัวนี้ก้าวตามว่ะ ทุกคน จุกไปดิ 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 ก้าวตามว่ะทุกคน ก้าวมาแล้ว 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 หลังเรานี่เอง หลังเรานี่เอง โดด ดึง ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ปึ๊บเข้าให้โอ้โห ช้าไปนะครับเรียบร้อย เพื่อน เจลมีผี นี่เลยไอคนแรกที่เราเจอนะครับ คนแรกที่เราเจอนะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ้าว อ้าวเขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ ใครช่วยฮัลโหล โอ๊ย ดูดิ ดูดิมาตีอ่ะโอ๊ยลุง โอ้ยไอ้หลานเอ้ยมาช่วยลุงหน่อย ได้ค่ะลุงรอหนูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครับ แล้วแล้วแล้วเขาก็กวักมือเรียกคนหนึ่งโอ้โหทำหน้าที่กันได้ดี ประสาน บึบก็ให้ไม่มีใครมาด้วย ระวังลุงโดนตีหลังนะหลาน เอาแล้วคนเดียวแล้ว คนเดียวแล้ว เกมไวแหงเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เพื่อนมันโคตรใจคนนี้ เดี๋ยวต้องไปช่วยนะครับ หลานเอ้ยฮิวลุงหน่อยลุงบาดเจ็บมา มีกระตรงกระตุกนะครับ มีกระตรงกระตุกนะสักหน่อยนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จูกยาวๆไปดิ รอแป๊บนะ
ลุงลุงมาช่วยหลานหน่อย
ได้เลย ไอ้หลาน ไอ้หลานเดี๋ยวลุงจัดการเอง ไอ้พวกเนี้ย เรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ย ไปโดนตีกันหมดเลย เฮ้ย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  ล้มไว้ไอ้หลาน
ลุงลุงมาช่วยหนูด้วยนะ
รอแป๊บนึงไอ้หลานเอ้ย เดี๋ยวลุงกำลังแอบอยู่นะ ลุงย่องนะลุง
โอ๊ยเขาตีหนูอีกแล้วลุง โอ๊ย โอ๊ย ดูดิลุง
หลานเอ้ยรอแป๊บนะเอง จังหวะนี้ จังหวะนี้ลุงโดนแล้ว ลุงตายไม่ได้แล้ว อยากได้ คนฮิวจังเลยตอนนี้ ไหนลุง นอนไปตรงนู้นเลยนะฮะ เพื่อนจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ไปไหนกันหมดจ๊ะเพื่อน อุ้ยสองคนสองคน ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนไปฮิวก่อน สองลุงนะครับช่วยลุมฮิวเข้าไป รอแป๊บรอแป๊บ หุยเขาดักอยู่ข้างล่างเลยนะครับท่านผู้ชม รีบหันมาเลยนะรีบหันมามองเลยนะเอ้า ไม่ทันนะครับ ใจใจไปเพื่อน ไม่เองก็ฆ่าแหละ ไม่เองก็ฆ่าแหละ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม อย่ามาทางนี้นะอย่ามาทางนี้นะ โอเค ขอโทษด้วยนะเพื่อนขอโทษนะ เพื่อนอุตส่าห์มาช่วยนะครับ เนียนกริบตรงเนี้ย บอกเลยครับ เนียนกริบผนังแน่นอน ข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ย มาได้ไงวะ ทุกคนเอาแล้วลุงลุงจุกอีกแล้วลุงจุก ลุงจุกช็อตนี้บังบัง บังไม่ลัง หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกนะครับ สี่ห้าหกแล้วก็วิ่งมาเด้ รออะไรอ่ะอ้าวมีคนโดนแล้วหนึ่งคนนะครับ อันนี้บ้านเล็กซ่อมแล้ว มันจะเหลือเครื่องอีกสี่เครื่องนะครับ อุ้ยวาบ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 ใจเย็นใจเย็น ลมลมลุกลมลม วาบ เครื่องนี้ซ่อมแล้วนะครับวิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ข้างหน้าเรานะท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ปั่นต่อสิเพื่อน ทำไรล่ะ อะดงอะดรีนาลีนก็ไม่มีนะครับ ไม่มี perk เขาเนี่ย ลุงอะ ลุงเพิ่งเข้ามานะ เจ็บยาวๆไปครับเพื่อนเรา มาอีกแล้วอ่ะ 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 ทุกคน กูวิ่งยาวแล้วช็อตเนี้ย วิ่งยาวๆแล้ว โอเค ใจเย็นใจเย็น แต่ละคนนี้ไม่มีฮิวตัวเองกันเลยนะครับ <laughs> เข้ามาเล่นนี้แบบตัวเปล่ากันหมดเลยดิ แหมเราทำซีรีส์ตัวเปล่านี่แบบมีคนเล่นตัวเปล่ากับเราด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเจอครบเลยครับ โอเค ค่อยๆ ไปไปนำทางนำทาง <laughs> เอาว่ะ เอาว่ะ <laughs> ค่อยๆย่อง ลุงเป็นทหารเก่านะลุง ทหารราบไง รู้จักปะ ทหารราบ <laughs> เขาทำอะไรกันอะดูดิ ดูดิ โอ้ยแต่ละคน <laughs> เอาเรื่องว่ะ ทีมงานเอาเรื่องว่ะ มาดิ มาดิ มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันให้อยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ตามเพื่อนมา ตามเพื่อนมา อุ้ย ข้างบนนะครับ หลังแหกเลยอ่ะ เรียบร้อยนะครับ เขาวาง มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย เพื่อนโดน เพื่อนโดน อุ้ย เกือบโดนนะครับ ท่านผู้ชม เรียบร้อย ปั่นต่อครับ ปั่นต่อ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ โคตรจะตึงเลยนะครับ เกมนี้ คุ้มอ่ะ คุ้มอ่ะ บอกเลย มากันแล้วโว้ย มากันแล้ว ฮัลโหล เช็คดูไมโครโฟน โอ้ย มันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เนี่ย ลุงนี้แบบคานเลยอ่ะ โอเค โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้วเพื่อน มันตึบตับ ตึบตับอย่างเดียวเลยนะครับ ท่านผู้ชม เฮ้ย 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 ปิดก่อน ปิดก่อนนะครับ เพราะว่า เออ โดนละ ถ้าเราไม่โดน ดึง นี่ไง มาเด้ มาเด้ ก็มาเด้ เอาเด้ ซึบ ไม่โดนหรอกเว้ย ไปเลยนะครับ ไปเลย เราไปหาปั่นเครื่องข้างนอกดีกว่านะ เครื่องข้างในรู้สึกเขาหวงจังเลยอ่ะ มันต้องมีเครื่องข้างนอกอีกสองเครื่องนะครับ มาว่ะวิ่งหาเพื่อนว่ะคนนี้ แสดงว่าเขามี perk บอลนะครับ ของเดอะไวท์นะ เรียบร้อยเพื่อน เองไม่น่ารอด นั่น โดนไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ไงเครื่องนี้ไง ไม้ยังอยู่ด้วย มันมาอีกแล้ว เอาครับท่านผู้ชม เนียนไหมเนียนไหม เนียนไหมต้องคอยดูนะครับจับตาดู เฮ้ยเพื่อนไปปั่นอีกอันนึงนะเอ้า เอ้า เพื่อนไปปั่นเครื่องนู้นนะเอ้าเอ้าเรียบร้อยเพื่อนอยู่นี่นะครับ ให้เขาจุกไป รอปั่นอีกเครื่องหนึ่ง โคตรจะตึงเลยนะครับท่านผู้ชม เอาว่ะเอาว่ะ จุกจุกจุกไปก่อนจุกไปก่อน หน่อยหนึ่งเพื่อน สามสิบเปอร์ สามสิบเปอร์ สิบเปอร์ สิบเปอร์ครับ ห้าเปอร์ สาม สอง หนึ่ง โอเค ไปนู่นแล้วนะครับ รีบไปเปิดทางนี้ดีกว่า เมื่อกี้เพื่อนเราก็อยู่ฝั่งนี้นะ เราเห็นนะครับ ไอ้ยะ รอดนะครับ โดยมีเพื่อนเรา สู้ไปสองคนนะ โอเค โอเค <laughs> ไปแล้ว วาย ไม่โดนหรอก โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.